ก่อนอื่นนะคะ ขอ เอา บทความดีๆ ข้อความดีๆมาพูดกันก่อนนะคะ ถ้าคุณใช้เวลา อยู่กับ คนขี้เกียจ3คน ใช้เวลาในชีวิตมากๆนะคะ คุณ จะกลายเป็นคนขี้เกียจ คนที่4ค่ะ และถ้าคุณ ใช้เวลา กับคนที่สำเร็จ3คน คุณ ก็จะกลายเป็นคนที่ สำเร็จคนที่4ค่ะ คบยังไงได้อย่างนั้นนะคะ คบยังไงได้อย่างนั้น อยากให้ชีวิตเป็นอย่างไร ให้คบคนที่คุณ อยากจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ใช้เวลา กับเขาให้เยอะๆนะคะ คุณอยากเป็นอะไร
ค้าในไทยไม่พอส่งออกไปอเมริกา
คุณอยากมีสุขภาพที่ดี คุณก็ต้องใช้เวลา อยู่กับคนที่ดูแลตัวเอง จากที่จะวางแผนการ ทานนู่นนี่นั่นนะคะ ไม่ได้แบบว่าทานพร่ำเพรื่อนะ จัดการตัวเองได้นะคะ ในทางที่แบบ ทำให้สุขภาพเขาดีอะ ถ้าคุณใช้เวลาอยู่กับพวกเขา คุณ ก็จะมีสุขภาพดีค่ะ
เจ้าของร้านใน Amazon ไม่ว่าจะมีสินค้า
ถ้าคุณยิ่งใช้เวลาอยู่กับคนพวกนี้ คนที่1 คนที่2 คนที่3 คุณจะกลายเป็นคนที่มีสุขภาพดี คนที่4ค่ะ นี่คือบทความดีๆนะคะ ที่เอามาพูดกัน มาเข้าเรื่องนะคะ เข้าเรื่อง 5 สเต็ป
สัมมนาออนไลน์ดูจากที่ไหนก็ได้
5 สเต็ปนะคะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายรีบลงทะเบียน
เดี๋ยวหนึ่งนะคะ เพลงหาย เพลงหาย เพลงหายนะคะ มีโฆษณาตัดนิดนึง 5 สเต็ป สเต็ปที่1ก็คือ ออมให้มากกว่า ปกติ ก็คือ ออมปกติเขาให้ออม 10% ก่อน ของรายได้นะคะ แต่เราจะออมให้มากกว่า ก็คือออมมาเลยค่ะ 15% ของรายได้นะคะ นั่นคือขั้นตอนที่1 ขั้นตอนที่2คือ คุณต้อง มีเงินฉุกเฉิน ไว้เลยนะคะ 6 เดือน วางแผนไว้เลยนะ มีเงินฉุกเฉินไว้นะคะ 6 เดือน ขั้นที่3ขั้นที่3นะคะ หารายได้ หลายช่องทางค่ะ ตอนนี้ มีช่องทางมากมายนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบ Facebook ปิดกั้นเนาะ มันก็จะมีทาง Facebook ทาง LINE ทาง Instagram ทาง Twitter ทาง TikTok ทาง YouTube อ้าว เนี่ย 6 ทางแล้วอะ ตอนนี้คุณรู้จักกี่ทางแล้วคะ แล้วคุณ ศึกษาหรือลอง สัมผัสหรือลอง ทำอะไร ครบทั้ง6ทางหรือยังคะ ขั้นที่3ก็คือ สร้างรายได้หลายๆช่องทางนะคะ ก็คือ เราก็ไม่ได้มีแบบว่ารายได้ทางเดียวเนาะ ยุคนี้มันต้องมีรายได้หลายๆทางค่ะ เลือกในทางที่คุณ ชอบ หรือทำมันด้วยความสนุกสนานนะคะ คุณจะรุ่งนะคะ ในทางที่คุณชอบหรือว่าสนุกสนานเองนะคะ ช่องทางที่4นะคะ คือ นำเงินไปลงทุนนะคะ ช่องทางที่4คือนำเงินไปลงทุน ก่อนที่คุณนะคะ จะทำช่องทางที่4นะคะ คุณจะต้องมี ขั้นที่1ขั้นที่2ก่อน คุณต้องออม ให้มากกว่าเดิมปกติ แล้วก็มีเงินฉุกเฉินก่อนนะคะ 6 เดือน แล้วก็ถ้ายิ่งมีรายได้หลายๆช่องทางได้แล้วเนี่ย ยิ่งดีนะคะ เพราะอะไร เพราะการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะคะ มันแล้วแต่ว่ามันจะมีความเสี่ยงน้อย เสี่ยงต่ำนะคะ เสี่ยงน้อยเขายกตัวอย่างเช่นเงินฝาก ออมทรัพย์ค่ะ ลงทุนได้ ดอกเบี้ยน้อยนิดนะคะ ดอกเบี้ยน้อยนิด เงินฝาก ประกันชีวิตสะสมทรัพย์ ก็จะ มี ผลตอบแทนที่มากขึ้นมาหน่อยนะคะ พันธบัตรรัฐบาลค่ะ อันนี้ก็จะได้เหมือนกัน พันธบัตรรัฐบาลนี่ก็มั่นคงนะคะ รัฐบาลก็คงจะไม่ล้มง่ายๆนะคะ พันธบัตรรัฐบาล ฉลากไม่ว่าจะเป็นฉลากออมสิน ฉลากธกส ฉลากธกสนะคะ หรือว่าฉลากธอส ตอนนี้มีอยู่3ฉลากนะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวการลงทุนที่เสี่ยงต่ำ การลงทุนที่เสี่ยงต่ำ ก่อนที่คุณจะไปกระโดด ลงทุนในกองทุนกองหุ้น หรือว่า ลงทุนในหุ้นนะคะ อันนี้จะเสี่ยงสูง อันนี้จะเสี่ยงสูง คุณจะต้องมี 3 ข้อข้างบนให้ครบก่อนนะคะ อย่าก้าวกระโดดลงมานะคะ เพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ถ้าคุณเจ็บตัวไปอ่ะ คุณจะไม่เหลืออะไรเลยนะคะ คุณจะไม่เหลืออะไรเลย เผลอๆจะติดลบด้วยนะคะ อันนี้โค้ชหนิงก็แนะนำเราไว้นะคะ การลงทุนเราต้องศึกษา ศึกษา ศึกษาไปเลยค่ะ ศึกษาไปก่อน ปี 2 ปี 5 ปี แล้วแต่เลยนะคะ ศึกษาไปก่อน แล้วเราก็ทำในส่วนที่ขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 ไปด้วยนะคะ ขั้นที่ 5 คือเพลงมันค่ะ เพลงมัน สวัสดีค่ะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ กด 1 มาให้หน่อยค่ะ กด 1 สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ใครเห็นว่าโค้ชหนิงคือแบบพูดอะไรที่เป็นประโยชน์ก็แชร์กันได้นะคะ ข้อที่ 5 ก็คือ สเต็ปที่ 5 นะคะ คือใช้เงินทำงานค่ะ มันก็จะเกี่ยวโยงกับข้อที่ 4 นะ การที่เราจะใช้เงินทำงานได้นะ เราต้องมีสเต็ป 1 2 3 4 นะคะ ทำมาก่อนเลยนะ ทำมาก่อนเลยนะ สเต็ปที่ 4 กับสเต็ปที่ 5 เนี่ย มันจะเกี่ยวโยงผูกโยงกัน การที่คุณพอคุณศึกษาใช่ปะ วิธีการลงทุนแล้วอะ แล้วคุณก็จะเริ่มที่ใช้เงินทำงานใช่ไหม ก็คือให้มันออกดอกออกผลให้เราอะ ออกดอกออกผลให้เรานะ ใช้เงินทำงานก็อย่างที่ข้อ 4 บอกไป เงินฝาก ได้ดอกเบี้ย ประกันชีวิตแบบสะสมก็ได้เงินปันผล ได้เงินคืนนะคะ หุ้นก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกแบบมีปันผลหรือเปล่านะคะ ซื้อหุ้น การที่คุณจะมีกำไร คุณก็ต้องขายหุ้นนะคะ คุณก็ต้องศึกษาให้ดีนะ การที่คุณจะใช้เงินทำงานนะคะ โค้ชหนิงก็มีคนถามว่าแล้วโค้ชหนิงตอนนี้ใช้อะไรทำงานอยู่ ก็ใช้ทั้งข้อ 4 นะคะ ก็ได้หลายๆตัวแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็ศึกษาเรื่องกองทุนเรื่องหุ้นนะคะ เราไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ศึกษาไปเลยค่ะ 3 ปี 5 ปีนะคะ ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ความโลภนะคะ ถ้าคุณความโลภมันจะทำให้ชีวิตคุณหายนะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องคิดต้องตรองนะคะ เงินที่คุณหามาแล้วคุณต้องเก็บออมอะแล้วคุณแบ่งลงทุนนะคะ เอาส่วนที่ไม่ใช่ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 นะคะ เอามาลงทุนนะคะ ตัดออกไปเลยนะคะ อย่าไปเอาข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 มาลงทุนนะคะ โค้ชหนิงแนะนำอย่างนี้นะคะ ตอนนี้โค้ชหนิงก็ใช้มีประกันชีวิตควบการลงทุนนะ ประกันชีวิตควบการลงทุนก็คือมันดียังไงก็ เราก็ไม่ต้องเอาเงินไปลงทุนเอง ไม่ต้องไปซื้อหุ้นเอง ไม่ต้องไปซื้อกองทุนเอง แล้วก็มาคอยนั่งดูว่า เฮ้ย วันนี้ตลาดมันแดงมันเขียว ติดดอย อย่างเงี้ย คำว่าติดดอยก็คือแบบ รอมันเขียวอ่ะ มันแดงอยู่ก็รอมันเขียวนะคะ ก็ถือเอาไว้อะไรอย่างนี้นะ มันก็คือเวลาที่เราศึกษาอะไรเราก็จะได้ความรู้ไปด้วยนะ เราก็จะได้ความรู้ไปด้วยนะคะ ก็คนหนิงก็แนะนำนะคะ เป็น ประกันชีวิตควบการลงทุน มันก็จะมีส่วนหนึ่ง ที่คุ้มครองความเสี่ยงเรานะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่ง เรา ตั้งงบเอาไว้เพื่อที่จะลงทุนนะคะ เงินลงทุนเขาไปลงทุนที่ไหน เขาก็ไปลงทุน ข้อ4อะค่ะ ที่โค้ชหนิงบอกนั่นแหละ พันธบัตรรัฐบาลฉลาก กองทุนแล้วก็หุ้น นะคะ ก็จริงๆเราก็แบบ ลงทุนแบบว่าลอยตัวนะ ก็ รอ ปันผล 6 เดือนครั้งหรือว่า 12 เดือนครั้งนะคะ เดี๋ยวก็ได้นะคะ หรือว่ามันก็จะมีช่องทางนะ ที่เขาบอกว่า เดือนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์ เดือนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะ ก็ เท่าที่สัมผัสมาก็ โอเคนะ <laughs> ก็ดูกัน ยาวๆค่ะ ดูกันยาวๆนะคะ มันจะเป็น 5 สเต็ปเนาะ ที่สามารถที่จะ สร้างความรวยให้กับคุณได้นะคะ โอ้ยเหงื่อแตกเยอะเลยอะ ที่พูดไปพูดไปมันก็เพลินนะ <laughs> พูดไปพูดไปมันก็เพลินมากนะคะ ตอนนี้ น่าจะเกินร้อยละ อ่ะ เดี๋ยวคนอีกจบไลฟ์แล้วก็ขอจบด้วยบทความดีๆที่พูดไปเมื่อกี้นะคะว่า ถ้าคุณใช้เวลานะคะ อยู่กับคน ขี้เกียจ 3 คน คุณจะกลายเป็นคนขี้เกียจคนที่4ค่ะ และถ้าคุณใช้เวลา กับคนที่เขาประสบความสำเร็จ 3 คน คุณจะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จคนที่4ค่ะ โอ้ วันนี้โค้ชหนิงก็ประสบความสำเร็จในการออกกำลังกายมากนะคะ เหงื่อออกไง โอ้โห ได้ดั่งใจมากนะคะ โอเค วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ก็ ยังไงนะคะ 5 สเต็ปที่ฝากไว้นะคะ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะ อ่ะ วันนี้โค้ชหนิงก็ สำเร็จภารกิจนะคะ วันนี้บ๊ายบาย see you เจอกันเลยนะ